นานๆทีเราก็จะได้สัมผัสมินิในราคาไม่ถึง สอง ล้านบาทในรูปแบบ EV อยากรู้ใช่ไหมว่าถ้าเกิดเปลี่ยนใจจาก Mini Cooper มาเป็น Mini Aceman จะได้อะไรไปบ้างไปชมกันเลย เริ่มกันที่คาแรคเตอร์ของตัวรถกันก่อน อย่างที่รู้กันว่า Mini Cooper นั้นก็จะมีความเรียบหรูและดูโมเดิร์น พอมาเป็น Aceman ปุ๊บ เส้นสายทั้งหมดก็จะดูแข็งแกร่งตามระเบียบ ทั้งไฟหน้า ตัวกันชน และแผงกระจังหน้าเสมือน ไปจนถึงด้านหลังที่จะมีไฟท้ายทรงเหลี่ยมสัน พร้อมกันชนหลังที่ดูบึกบึน ต่อเนื่องไปถึงโป่งล้อ และชายล่างอีกด้วย แน่นอนว่าต้องมีการใส่ราวหลังคามาให้ เพื่อให้สมกับเป็นคาแรคเตอร์ของรถลุย เผลอๆอาจจะได้ใช้ประโยชน์จากออปชันนี้อีกด้วย เวลาใส่ rack หลังคาและอุปกรณ์เสริมอื่นๆ จะสามารถทำได้ง่ายขึ้นสำหรับปลายล้อ แน่นอนว่าดีไซน์ก็จะเหมือนกับ Mini Cooper แต่มาทั้งทีก็ต้องมีการดัดแปลงหน่อย โดยตัวล้อจะมีการรมสีดำเพื่อความเท่ยิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ล้อแบบต่างประเทศแล้วก็ต้องสั่งกันเอาเองนะครับ จุดต่อมาผมเชื่อว่าหลายคนคงรู้ตั้งแต่แรกแล้ว นั่นก็คือประตูหลังนั่นเอง ซึ่ง Mini Aceman ก็จะมีเฉพาะ ห้า ประตูเท่านั้น ขณะที่ Mini Cooper บ้านเราในเบื้องต้นจะมีเฉพาะ สาม ประตูก่อน แต่ ห้า ประตูมาเมื่อไหร่ อันนี้ยังไม่รู้ พอเปิดเข้าไปปุ๊บ แน่นอนว่าพื้นที่วางขานั้นจะกว้างขึ้นกว่ารุ่น สาม ประตูเป็นเรื่องธรรมดา เพราะกับเบาะนั่งที่กว้างกว่าเดิม เสริมออปชั่นที่เกี่ยวเนื่อง ทั้งแอร์หลัง กระจกไฟฟ้าสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง และไฟอ่านแผนที่สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เรียกได้ว่าถ้าเกิดมีเพื่อนไปบ่อยๆ แล้วก็รุ่น ห้า ประตูจะตอบโจทย์มากกว่าสำหรับเบาะนั่งทั้ง Mini Cooper และ Mini Aceman ก็จะมีสีน้ำเงินกันครบทุกรุ่น แต่ถ้าใครไม่อยากได้สีน้ำเงิน รุ่น Aceman ก็จะมีสีเบจเป็นอีกทางเลือกเช่นกัน ใครที่ชอบความสะอาดตาและความโปร่งโล่งแล้วก็จัดมาได้เลยนะครับ แค่สีภายในไม่ยังโปร่งไม่พอ จึงต้องจัดหลังคา panoramic moonroof ไปอีกหนึ่งชุด แน่นอนว่าเวอร์ชันห้า ประตูก็จะมีหลังคาที่ยาวขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นออปชันนี้จึงสามารถใส่ได้แบบสบายๆเลย ส่วนเบาะนั่งจะมีการอัปเกรดฟังก์ชันใหม่ จากแบบปรับมือที่ทำเร็ว แต่ว่าไม่หรูหรา มาเป็นแบบปรับไฟฟ้าเสริมที่ดันหลังมาให้ แต่ถ้าให้แค่นี้มันก็ไม่สมศักดิ์ศรี จึงต้องมีการติดตั้งระบบ Active Seat สำหรับนวดเพื่อความผ่อนคลายในการเดินทางนั่นเอง และแน่นอนว่าก็ต้องล็อกความจำได้ตามระเบียบ ส่วนลำโพงจะมีการอัปเกรดเป็นแบบ Harman Kardon ซึ่งแน่นอนว่าระบบเสียงอาจจะดีกว่าปกติ และที่สำคัญมีลำโพงเพิ่มถึง สิบ ตำแหน่งอีกต่างหาก ส่วนระบบช่วยเหลือการขับขี่ Driving Assistant จะไม่จำกัดเฉพาะเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติกับไฟสูงออโต้เท่านั้น ยังมีระบบเตือนรถออกนอกเลน และควบคุมรถที่เข้าเลน กับระบบ Adaptive Cruise Control ซึ่งถ้าเป็น Mini Aceman จะได้ทันทีโดยไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มเลยสักบาท แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเป็น Mini Cooper แล้วก็ถ้าเกิดอยากได้แบบ Unlimited ใช้งานได้ไม่จำกัดวันเวลา ก็ต้องจ่ายถึง สามหมื่น มีทอน แต่ถ้าเกิดอยากจ่ายถูกกว่าก็ทำได้ แต่จะจำกัดวันเวลาขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกเป็นแพ็กเกจไหนสำหรับสีรถก็จะมี สาม สีที่ใช้ร่วมกัน อย่างสีน้ำเงิน Blazing Blue ก็จะเป็นแบบเฉดสดใส สีขาว Nanook White และสีเงิน Melting Silver ถ้าเป็น Mini Cooper ก็จะมีสีเขียว British Racing Green โฟร์ สีแดง Chill Red ทู และสีเหลือง Sunnyside Yellow มาเป็นทางเลือกเฉพาะ ส่วน Aceman ก็จะมีสีส้ม Rebel Red กับสีน้ำเงินเข้ม Indigo Sunset Blue เรียกได้ว่าสีรถมันเป็นไปตามคาแรคเตอร์จริงๆ ทั้งสองรุ่นจะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าด้านหน้า พร้อมแบตเตอรี่ความจุ ห้าสิบสี่จุดสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง กำลังอยู่ที่ สองร้อยสิบแปด แรงม้า แรงบิด สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ชาร์จปกติอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ และชาร์จไว เก้าสิบห้า กิโลวัตต์ ส่วนระยะการวิ่งนั้นจะต่างกันตามคาแรคเตอร์ของรถ สำหรับราคาแม้จะรวม เอ็ม เอส ไอ สำหรับค่าบำรุงรักษา แต่ทว่าก็ไม่ถึง สอง ล้านบาทสักรุ่น ซึ่งถ้าเกิดใครชอบรุ่นไหนก็สามารถไปถอยกันได้เลย บางคนสงสัยว่าแล้วเมื่อไหร่จะมี Mini Cooper เวอร์ชันห้า ประตูที่ไม่มีชุดแต่ง Aceman น่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับอนาคตนะครับว่าทาง Mini หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู ประเทศไทยจะจัดสเปคเป็นแบบไหน มาลุ้นกันได้หลังจากนี้ครับ